ก็โอเคครับผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาสอน เข้าเล่นเกมยังไง ก็คือเข้าไปเล่นในเนี่ย ในแอปยังไง ดับแรกของทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่าเพิ่ง อย่างนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดไปที่ เนี่ยตัวดินสอ ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ ผมก็จะเป็น Minecraft 2 แล้วกัน ตึ๊บ ต่อไปเลือกเวอร์ชัน ผมก็จะเลือกเป็น 1.5 เพราะมันเลื่อนๆดี การควบคุมกดเลือกนี้ไปเลย อันที่3ไม่ต้อง อันที่4ดิ อันที่4ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันที่5อันนี้ก็กด Set Folder ไป กดอันที่2เมื่อกดนี้ กดแรก นี้ แรก อันนี้ไม่น่าเกี่ยว กดบันทึก กดเล่น เราเข้าเกมแป๊บหนึ่ง นี่ขึ้นมาแล้ว ทางซ้ายเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเรากด ตั้งค่าก่อน อันนี้ ดูว่ามีภาษาไทยหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ เลื่อนไม่ได้ นี่ภาษาไทยอยู่นี่ กดตกลง ตกลง เล่นคนเดียว สร้างโลกใหม่ นี่เลย มันก็เป็นอย่างนี้นะ ให้เรา ถ้าจะเล่นชีวิตเราก็อันนี้ แล้วผมจะเล่นเป็นโหมดสร้างสรรค์ ตัวเลือกโลกเพิ่มเติม ผมจะเลือกประเภทโลกนะครับ เพื่อให้เป็นแบน ปรับแต่งไม่ต้องอะไร ให้กดตกลง สร้างโลกใหม่ รอมาเข้าเกมแป๊บหนึ่ง ในครั้งนี้เราก็เข้ามาเล่นใน Minecraft อันนี้ได้แล้ว ทำไมมันแหลกวะ นี่ก็จะมีแบบของเพียบเลย เรากดไปที่เมาส์เนี่ยกดตรงเนี้ยมุมขวาบนตรงนี้นี่ ใช้นิ้วคลิกแล้วไอ้นี้นิ้วกดไปนิ้วกด อันนี้ก็จะปิดอันนี้ก็จะเปิด มันเล่นได้จริงๆนะดู อันนี้ก็จะกดทุบ ตรงนู้นก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็จะไปดูกัน อันนี้มามันมีได้ยังไงก็ไม่รู้นะไม่ได้ตั้งค่าเลย เฮ้ยตรงนี้บั๊กนะนี่ มันแหลกๆตรงหมู่บ้านแล้วเป็นมันแบบแหลกๆยังไงไม่รู้ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ